เขามาให้ ปล่อยเทวดานางฟ้ามาให้ เป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน <laughs> ฟ้าประทานแล้วพี่น้อง ฟ้ามีตาแล้ว ผู้ใดว่าฟ้าบ่มีตา บ่ได้ ฟ้ามีตาอยู่ <laughs> มาเทื่อละ 5 เทื่อละ 10 อยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อนางฟ้าเทวดา <laughs> หัวใจสัญจรพี่น้องเอ้ย หัวใจอิสระ <laughs> เอาไปคือมีอันอยู่สองแชทเนาะบัดนี้เนาะ มันสั่งว่ามีสองแชทแต่นี่นะ มันพี่หลอกหลอกแต่นี่ กดทีเดียวมีสองแชท ข้อยก็งึดคือกันน่ะ <laughs> กดทีเดียวมีสองแชทนะ ข้อยก็งึดคือกันนะ กดทีเดียวมีสองแชท จังหวะ <laughs> กดทีเดียวขึ้นสองแชทพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย ใน ขอบคุณเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฒ่า ขอบคุณหลายๆ อันช่องอันที่ป้าเดือนผ่านแล้ว อันทางอันพี่ยูเขาให้ป้าเดือนเฮ็ดอันอิหยังนะ เขาเอิ้นแอฟฟิลิเอท แอฟฟิลิเอท พี่น้องเอ้ย อ่านก็บ่ค่อยเก่งพี่น้อง เดี๋ยวอ่านใหม่กันเด้อ แอฟฟิลิเอท แอฟฟิลิเอท เขาให้เฮ็ด ป้าเดือนก็ลองเฮ็ดแล้วแนวแน่แล้วล่ะ แต่แฮ่งบ่ทันได้อัน <laughs> ส่องปองบ่ทันสอดปานใด <laughs> จักสิเป็นลูกผีให้ลูกคนอยู่ บ่รู้จักอยู่นะ <laughs> เหรียญมันก็มีสองด้านเนาะ จักสิออกด้านก้อยหรือด้านหัวเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าป้าเดือนก็ยังบ่ทันเก่ง เฮ็ดตามเขาบอก ลางเทื่อก็ไปเปิดเบิ่งคลิปเขาเจ้า เบิ่งเขาเจ้าสอนว่าเป็นจั่งใด ปักตะกร้าตะแกรงเฮ็ดจั่งใดได้แหน่ แต่ว่านี่ป้าเดือนบ่ทันได้ปักได้หยังดอก เพราะว่าป้าเดือนบ่ทันผ่านสองช่อง ผ่านแต่ช่องแรกนั่นล่ะ ป้าเดือนผ่านแล้วช่องหนึ่ง ป้าเดือนก็เลยปักตะกร้าตะแกรงลองเบิ่ง ให้เขาเบิ่ง เอาตามกระเยิมล่ะพี่น้อง จักเฮ็ดจั่งใด ป้าเดือนก็บ่ทันเก่งปานใดดอก เขาเอามาให้ คันบ่เฮ็ดก็สิว่าเฮาละเลยต่อหน้าที่ <laughs> เพราะว่าเฮาเป็นครีเอเตอร์ <laughs> ของพี่ยู <laughs> เฮ็ดตามกระเยิมล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดตามกระเยิมเจ้าของนั่นน่ะ เฮาเฒ่าแล้วเฮาก็บ่หัวไวคือเขาเนาะ เพราะว่าป้าเดือนก็เฒ่าแล้ว ป้าเดือนก็ 60 กว่าแล้ว ตาก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย หูข้างนี้ป้าเดือนก็บ่ค่อยดีปานใดดอก เพราะว่าป้าเดือนเป็นนั่นหินปูนในหู เวลาแงกหน้าแงกหลังนะ ป้าเดือนล้มตวนโลด วิน พี่น้อง วิน งวดหนึ่งหั่นไปเฮ็ดกับข้าวให้นาย แงะหน้าแงะหลังเลย ป้าเดือนวินเซเลย พอตั้งสติได้ หลับตา แมงหิ่งห้อยออกตาย่วงแล้วนั่น ป้าเดือนมาหมูบอยู่โต๊ะนี่ล่ะ โต๊ะรีดผ้านี่ล่ะ หมูบเงยหน้าขึ้นก็บ่ได้ ได้แต่หมูบลูกเดียวเลย ทั้งที่ไลฟ์ ป้าเดือนก็ไลฟ์สดไว้อยู่เด้ แต่ป้าเดือนไปปิดอันนั้น ไปปิดเสียงไว้ ป้าเดือนย้านนั่น แต่ว่าหันไลฟ์ไปทางอื่น เพราะว่านายมาส่องเบิ่งแล้ว เขาก็ไป เขาก็บ่ได้พาป้าเดือนไปหาหมอดอก เขามาส่องเบิ่งแล้ว เขาก็เอาลูกเขาไปโรงเรียนแล้ว เขาก็ไปออกกำลังกาย เขาก็บ่ได้อันนั้นป้าเดือนดอก ป้าเดือนก็เลยพอตั้งสติได้ ป้าเดือนก็เลยโทรบอกให้หมู่มาเอาไปหาหมอ อันเขาก็ฮู้ว่าป้าเดือนนั่นวินหัวอยู่เด้ อันไปกดออดแฮงแฮง ป้าเดือนได้ยินอยู่ แต่ว่าป้าเดือนลุกบ่ขึ้น เพราะว่าป้าเดือนวินอยู่แหม ป้าเดือนก็บอกเขาอยู่ว่าป้าเดือนวิน ป้าเดือนลุกบ่ขึ้น เขากดออดให้ป้าเดือนไปเปิดประตูให้ กดจั่งใดป้าเดือนก็บ่ลุกบ่ได้แล้ว กดอยู่หั่นน่ะ ป้าเดือนได้ยินอยู่ แต่ว่าไปบ่ได้พี่น้อง ป้าเดือนไปบ่ได้อีหลี ป้าเดือนสิตาย หน้าเหลืองปานปูกี้เลย พอบอกให้หมู่พาไปหาหมอ หมู่เลยพาไป พาไปหาหมอ หมอเขาก็เลยฉีดยาเลยอันนั้นให้ป้าเดือน เขาก็เลยว่าป้าเดือนเป็นหินปูนในหูว่าซั่น ไปตรวจเลือดเขาก็ว่าไขมันในเลือดอีก อันปกติป้าเดือนก็เป็นโรคหอบหืดประจำตัวอยู่แล้วล่ะ เป็นมาแต่เกิดพู้นล่ะ อันหลังป้าเดือนก็เป็นกระดูกทับเส้น หัวเข่าก็เสื่อม บัดนี้ก็มาเป็นเพิ่มอีก หูข้างนี้ก็บ่ค่อยได้ยินปานใดดอกพี่น้อง ยามบางทีเขาเอิ้นบ่ได้ยิน ลางเทื่อเขาฮ้ายก็อดเอา เพราะว่าเฮาบ่ได้ยินเนาะ ลางเทื่อก็ได้ยิน บางทีเอิ้นค่อยๆก็ได้ยิน บางทีเอิ้นแฮงๆก็บ่ได้ยิน จักหูกายจั่งใด เฒ่ามาแล้วหูบ่ดี หูข้างนี้ก็บ่ค่อยดีปานใด <laughs> เฒ่ามาแล้วเป็นไปทั่วแหมพี่น้อง